สวัสดีครับ ไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดต patch ที่จะเข้ามาในตัวเกมในวันที่ 18 ธันวาหรือว่าวันอาทิตย์หน้านะครับ โดยเนื้อหาหลักๆที่ตัวเกมอัพมารอบนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 คอนเทนต์นะ อันแรกก็คือคลาสใหม่ คือ Rogue กับ Alchemist ซึ่งเป็นคลาสแยกออกมาจากสายโจรแล้วก็สายพ่อค้านะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รอเล่น Rogue หรือ Alchemist เนี่ยบอกเลยเลยว่าได้เล่นแน่นอนในวันที่ 18 นี้ ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรฉุกเฉินทำให้ต้องเลื่อนอัปเดตนะครับ และแน่นอนว่าทุกครั้งที่มีการอัปเดตคลาสใหม่เข้ามาเนี่ยมันจะมีเซิร์ฟเวอร์ใหม่มาด้วย โดยที่ครั้งนี้เนี่ยตัวเกมจะให้ชื่อเซิร์ฟเวอร์ใหม่ว่า Dimension Door อยู่ในโซนของโลกินะครับ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอเลยนะครับผม แล้วจะบอกเพื่อนๆว่าอย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ด้วยนะ นอกจากจะได้รางวัลลงทะเบียนแล้วยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ด้วย เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้หน้าจออีกที แล้วเดี๋ยวลิงก์ลงทะเบียนผมจะใส่ไว้ใน description ข้างล่างนะครับผม อันนี้แหละครับเป็นรูปของหน้าตาเว็บที่เราต้องไปลงทะเบียนนะ โดยกดที่ปุ่มสีเหลืองในการลงทะเบียนได้เลย ของรางวัลขั้นที่1เนี่ยเมื่อจำนวนคนลงทะเบียนถึงตามที่ตัวเกมกำหนดนะ เราก็จะได้ของรางวัลเป็นขั้นไป อย่างในหน้านี้เห็นไหมว่าถ้าคนลงทะเบียนล่วงหน้าถึง 2,000 คนจะได้ EXP card 3 เท่า แล้วมันจะเป็นลำดับขั้นไปเรื่อยๆนะ 5,000 คน 10,000 คน 20,000 50,000 คน ของรางวัลก็เรียงตามนี้ แพ็คเลือกอัปเกรด แพ็คเลือกเหรียญกาชาปอง แพ็คเลือกหิน refine แล้วก็สัตว์ขี่ค้างคาวนะครับ และนอกจากเราจะได้รางวัลจากจำนวนคนลงทะเบียนแล้วนะ ทุกคนที่ลงทะเบียนยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ด้วย 3 รางวัล อันแรกก็คือแพ็คเลือกชุด costume สำหรับทดลองใส่นะ อันที่ 2 ก็คือลุ้นรับโทรศัพท์หัวเว่ยโนวา10 Pro อันที่ 3 เหมือนจะเป็นแพ็คพัฒนานะเนี่ยอันขวาสุดที่ผมวงไว้แหละ เหมือนจะเป็นแพ็คพัฒนาลดราคาพิเศษนะครับ โอเคครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไงเพื่อนๆอย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะ แล้วพอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ อย่าลืมก๊อป CD key ที่ตัวเกมส่งมาไปให้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าไม่ก๊อปไว้เนี่ยกว่าเซิร์ฟเวอร์จะเปิดลืมแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ